ได้
ได้หมดได้หมด
นอนนี่นอนนี่ด้วยกันหมดพรุ่งนี้พร้อมกันทีเดียว
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไม่ต้องขับรถไปขับรถมา
เกียรติไปซื้อเสื้อยืดในเซเว่น
วีมีเสื้อบอลอยู่ตัวนึง
ซื้อทำไมน้ำก็ไม่เคยอาบ
ได้
ก็ไม่อาบไงแต่พรุ่งนี้เนี่ยใส่ชุดนี้ไปเลยไอเขา
ใครจะไปรู้แถวนั้นนอกจากทางนี้
เออไม่เป็นไร
อันนี้ก็จำไม่ได้
ไม่ชอบใส่เสื้อกะ มีเสื้อยืดข้อกลมอ่ะคอหันอ่ะ
ยกสักหน่อยนึง
นิดนึง
มาเป็นที่ไหน
เอ
เอ
อ
อ
ตั้งแต่เกิดไม่เคยเมาที
บาย เลย
เหรอ
อยากจะพิสูจน์เฉย
เสียงดังด้วย อ่ะตอนรับหมดแล้ว
ทำไมต่ำเสียงสูง
เร็ว
อืม
รับหมดแล้ว
ก็แล้วไง
ก็พอแล้วไง ถ้ากินต่อ ไม่ไปช่วยยกนะเนี่ย
โอ้ไม่คูไม่คูไม่คู
เมาเปี้ย
ไฟบังคับด้วยขอบอก
มันก็เรื่องของคุณ นะคุณไม่ไปยกอะ
เราก็ไม่ไปด้วย
เหมือนกัน โอเคนั้นเออ
นะพอแล้วพอพอพอ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไปเรา เราไปกิน อะไรกันดี
ไอ
จุ่มจิ้ม
อ่าไปกินข้าวกินข้าวอ๋อไปกินข้าวโอเคโอเคงั้นไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ต่อเราสองแบน
เหมือนเดิม
เมาเหมือนเดิม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลง YouTube
ก็ รู้อยู่แล้วมันจัดเต็ม อะไรอย่างงี้แต่
ไอ้เหี้ยซองยังไม่ทันเน่าเลย
ตักได้ตักได้ตักได้ตลอด
ตีนซองไม่นาวตีนเน่าแล้ว
ตัน ตัน
ตีที่ไหนก็บอกว่าหน้าไอ้ต้น
อันนี้ตาแนนไหม
<laughs> บอก
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ของแอริโอไม่มีปี
เฮ้ยหมดยัง เฮ้ยเอาขวดมาเอาขวดมา
นี่ไง
นู่นทุกคนขวดเบียร์
อ๋อผมเบียร์เออเบียร์เหลือใช่ไหม
อืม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 ไม่ไม่ไงก็เฉลี่ยนิดนึงนิดนึง ยังไงก็ จะไปต่อไปแล้วเออแนนก็ไม่เสียเปรียบไอ้ปูอยู่แล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตักเอ้ย
เกียร์เขาจะอาบน้ำเบียร์ให้เขาอ่ะ
เอาผ้ามาดิ
สรุปว่า ของของของแนนเหลือน้อยกว่าไอ้ปูอีกเหรอวะไม่รู้วะเนี่ย
สรุปแว่
เทให้แนนหมดเลยปูไม่ได้เลย
โอ้
พอแล้วน้ำแข็งพอแล้วพอแล้ว
เผื่อพี่ครับ
เขาบอกว่าน้ำแข็งพอแล้วมันก็น้ำแข็งออกก่อนดิ
เออ
อุ้ยมืออ๋อไม่เป็นไรมือขวาโอเค
ก็ใส่ให้ปู
อืม
ผ่าน
ครับ
มือซ้ายนี่ไม่ได้เลย
ปกติใช้มือขวาทั้งสูตรด้วยวี
อ่านี่
เอาลงเอาลง
ไป
เอา
ไปเฮียยังไม่ได้ยกเลยสัตว์
เอา
มึงมาล็อกไป
จะไปยกขนของเลยเหรอ
มึงเทให้หนังก็เต็มแก้วมึงยังไม่นี่เลย
อ๋อ โอเคขอโทษ
ไปตัดเครื่องยกของเลยวันนี้ ใครลือวะ
เฮ้ยกิน
มีแมวสีขาวสองตัวเหรอ
นั่นเลยเกิน
ใช่ใช่
ไหนอะโอ้ยใช่ด้วย
ใช่สองตัว
อันนี้ตัวผู้อันนั้นตัวเมีย
พูดทั้งคู่อ่ะ
เอาจริงเหรอ
อืม
มึงรู้ได้ไงเกด
ลองมาแล้ว
อันนี้มันกระดกตูดอยู่นะเกียรติ
อะไรนะ
มันปวดขี้
เออ
ไม่ใช่มันจะผสมพันธุ์กันแล้วน่ะดูมันมองกันละ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ถุงก่อน
เอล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 
เอ้ ยกระดกรอเลย
เออก็ใช่ไง
ลาบไหม
อร่อยไหม
โอ้ย
น่า
เดี๋ยว
แล้ว
เห็นไหม
เดี๋ยวไปแช่
พอ